ร้านเล็กๆเนาะเราต้องทำเองหมดทุกอย่างเนี่ยค่ะ เราก็ต้องไปหาวิธีการที่จะทำให้ สวัสดีค่ะยายนุ้ยปากปลาแดกค่ะ นะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่ยายนุ้ยพาไปเลือกซื้อมีดนะคะ มีดนะคะ ได้แล้วค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะ ได้แล้วเราก็มาค่ะ มาทำวิธีการที่จะทำให้มะละกอนะคะ สับให้มันสวยนะคะ สับให้มันสวย เก็บไว้ได้นานกรอบนานนะคะ ถ้าเป็นนะคะดำเนินนะคะ ใช้วิธีการสับวิธีการขูดยังไงก็กรอบเนาะแต่ถ้าพี่น้องไปเจอมะละกอที่มันถูกๆเออแล้วก็เป็นมะละกอบ้านนะคะเนี่ย มันไม่กรอบนะคะ แต่เราสามารถทำยังไงให้กรอบอร่อยคนกินติดใจเลยค่ะ แต่ละเทคนิคที่ยายนุ้ยมาบอกเคล็ดลับที่ยายนุ้ยมาบอกก็คือประสบการณ์ที่เคยขายมานะคะทำหลายคลิปแล้ว แต่วันนี้ยายนุ้ยจะมา บอกสิ่งที่มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ง่ายง่ายด้วยนะคะอ่ะมาดูวิธีการเลยค่ะ วิธีการหนึ่งนะคะ เลือกมะละกอมานะคะนี่ค่ะนี่อาจจะเป็นเบอร์ที่ยายนุ้ยพาซื้อเมื่อเช้านะคะผ่าตรงนี้ออกก่อนแล้วก็กีวีอีกอันนึงค่ะเนี่ยซื้อมาครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวนะคะ ปีสองปีที่ยายนุ้ยขายสามปีเนี่ยเข้าปีที่สามแล้วค่ะตัวนี้นะคะเก้าสิบเก้าบาท ยังขายอยู่ยังขูดได้อยู่ค่ะ ยังใช้ได้ดียังคมอยู่ค่ะยี่ห้อนี้นะคะอ่ะยายนุ้ยอ่ะค่ะขูดก่อนค่ะ อย่าให้ขูดเอ่อที่เป็นเขียวๆนะคะเปลือกออกให้หมดค่ะอย่าให้เหลือ ไม่ต้องไปเสียเสียดายมันนะคะ ส่วนนั้นจะทำให้ไม่อร่อยค่ะ รสชาติเสียค่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
รู้ มันไปกันไปกันไปกัน ไปกันนะ
อ่าเนาะ
เขาบีบแล้วมันก็ไปกันไป
เอาให้หมดเลยค่ะ
ไปกันไป
อย่าให้เหลือ
กันไปกันไปกันไป
โอ้โหมันเป็นกันเหรอ
นี่นะคะ อ่า ลักษณะนี้แล้ว ผ่ากลางค่ะ ของเจนุ้ยจะชอบผ่ากลางนะคะ อ่า จะเก็บไปได้นานค่ะ ผ่ากลางแล้วก็สับแล้วก็ล้างออก อ่า แสดงว่า เป็นดำเนินไม่แท้นะคะ อาจจะมีลูกผสมอยู่ ถ้าเป็นดำเนินแท้จะไม่มีเม็ดข้างในเลย ตัวนี้ยังมีเม็ดข้างในอยู่ อ่า แช่ค่ะ ปอกเปลือกออกเสร็จแล้วแช่น้ำนะคะ แช่น้ำสิบนาที แช่น้ำสิบนาทีค่ะ แช่น้ำนะคะ ระหว่างที่แช่อ่ะอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งขึ้นมาค่ะระหว่างที่แช่นะคะขูดออกค่ะขูด นี่ค่ะ บางคนว่าทำไมขมคะยายนุ้ยทำไมสับมะละกอออกมาคือขมหมดวะนี่ค่ะตรงดำๆตรงตรงนี้ค่ะตรงขาวๆที่เป็นอย่างนี้นะคะนี่ ทำให้ขมค่ะแล้วก็ทำให้เสียเร็วนะคะขูดออกมาให้หมดละค่ะแช่น้ำสิบนาทีค่ะ นี่นะคะฟังไปด้วยเนาะอ่าจะเอาให้มันค้างคืนหนึ่งคืนโดยการเอาไปใส่ถังน้ำแข็งนะคะหรือใส่ตู้เย็นนะคะใส่เลยถังแข็งอ่าเย็นๆเลยค่ะเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อเป็นการฆ่ายางของมะละกอให้มันอ่อนลงนะคะเวลาเราคนหน้าที่นี่ค่ะเราต้องทำหมดทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นสับมะละกอเตรียมของทุกอย่างเลยค่ะ ของคนที่เป็นแม่ค้านี่ค่ะไปดูมือเขาได้เลยส่วนมากมือเขาจะเล็บไปหมดแล้วโดนเพราะอะไรโดนยางมะละกอนะคะกัดนะคะดียายนุ้ยนะคะจารย์สิงห์เป็นคนทำให้ยายนุ้ยก็ได้มีหน้าที่แต่ตำนะคะวันไหนที่ไปสับมะละกอเองไปบีบมะนาวเนี่ยโหจากเลยร้องจากเลยค่ะพี่น้องเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเพราะว่าอะไรค่ะเพราะว่ายางมะละกอเนี่ยค่ะมันจะไป กัด ตรงเล็บนะคะอ่าตรงนี้ไม่มียางเลยยายนุ้ยไว้สองวันแล้วค่ะซื้อมาไม่มียางเลย ก็ยังกรอบอยู่ต้องอยู่ในถุงนะคะต้องอยู่ในถุงหรือในตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ อ่าเอาออกเลยนี่ค่ะ สำหรับคนที่ขายวันต่อวันนะคะสับเลยก็ได้สับเลยไม่ต้องค้างคืนดำเนินแท้สับเลยขายเลยแต่ถ้ามันไม่ได้เจอไม่มีดำเนินแท้เป็นมะละกอบ้านก็นะคะอยากให้กรอบก็อ่านี่ค่ะทำตามวิธีนี้แช่ตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะอ่าหรือว่า หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงให้มันเย็นนะคะเกิดความเย็นอ่าก็ขายได้กรอบอร่อยได้เหมือนกันนะคะ อ่า เราไม่ใช่ลดต้นทุนซื้อของถูกๆแล้วก็มาทำเนาะแต่เราซื้อของถูกแต่เรามาทำให้มัน อร่อยนะคะทำให้อร่อยเพราะว่าของถูกของแพงมันขึ้นอยู่กับวิธีการทำของเรานี่ค่ะว่าเราจะมีเคล็ดลับเนาะมีเทคนิคต่างๆที่จะทำให้มัน อร่อยไหมนะคะเนาะบางครั้งไปซื้อของแพงๆมามันไม่เหลือนะคะต้นทุนมาค่ะค่าใช้จ่ายลบกบหนี้เข้าไปแล้วซื้อคืนหมดยายนุ้ยนี่เป็นมาก่อนรู้ดีค่ะขายดีๆซื้อคืนหมดเลยดังนั้นนะคะเล็กๆน้อยๆเก็บรายละเอียดมาฝาก เอฟ ซี นะคะพี่น้องเนาะถ้าใครขายดีได้วันละหมื่นวันละห้าพันก็พออยู่นะคะแต่ถ้าคนไหนที่ขายได้หลักร้อยหลักพันนะคะเดี๋ยว save ค่าใช้จ่ายโดยอ่าเราอาจจะไม่ซื้อมะละกอแพงอ่ากิโลละห้าบาทหกบาทแต่แล้วก็กรอบอร่อยได้นะคะเรียบร้อยค่ะเนี่ยถ้าเรามันหมดไหมแล้วก็มือลูบๆดูนะคะเล็บต้องสั้นถ้าเล็บยาวหรือว่า มีแผลมีอะไรให้ใส่ถุงมือเลยนะคะเพื่อถนอมมือเรานั่นแหละค่ะอ่ายายนุ้ยแช่ไปนะคะสิบนาทีค่ะค่ะสิบนาทีเสร็จแล้วอ่ายายนุ้ยพามาสับสิบนาทีผ่านไปนะคะอ่ามาดูการสับของยายนุ้ยนักเลยนะคะ นี่ค่ะ เบอร์นี้นะคะ สี่เจ็ดหกค่ะสามสิบห้าบาท นะคะสามสิบห้าบาทอ่าสับเลยค่ะ ต้องคมค่ะมีดต้องคมเห็นไหมคะ มีดคมเส้นจะสวยอ่าสับก่อน พี่น้องค่ะโอ้คนได้กับสับเป็นใช่ถูกถูกต้องค่ะสับเป็น อ่าบอกมาบอกเทคนิคว่า มีดต้องคมนะคะจับถนัดมือไม่ยาวไม่สั้นเกินไป สับมะละกอเส้นจะสวยมาก อ่าวิธีการนะคะจับไกลๆก็นี่ค่ะ ป้องกันเนาะ เส้นจะสวย นี่ ทำง่ายด้วยนะคะมันจะได้หมดทุกส่วนเลยถ้ามีดคมๆ น้ำหนักเราก็ไม่ได้ต้องทิ้งเยอะ อ่า การมาอัปเดตข้อมูลใหม่นะคะอ่าวันนี้ยายนุ้ยมาพูดถึงเรื่องมีดต้องคมค่ะ อ่ามีดต้องคม สับไปเลย สับเสร็จแล้วเราก็ใส่ถังน้ำแข็งนะคะ ใส่ถังน้ำแข็งใส่ตู้เย็นเย็นๆเลยค่ะทีนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับการตำได้เลยนะคะ ถ้าแบบสับมันเส้นจะไม่ยุบใส่นิดนึงก็ไม่ยุบค่ะ ถ้าแบบขูดก็ไม่ยุบนะคะอ่าถ้าใช้ของยี่ห้อกีวีนี่เส้นก็ไม่ยุบค่ะ ตำก็อร่อย นะคะโอ้โห คมมาก แล้วก็เส้นของเขาเนาะสวย อ่า ก็คมนะคะมีเคล็ดลับนิดนึงถ้าอยากให้ไม่ เนี่ยค่ะ มีดของเราเนี่ยค่ะรักษาความคมไปตลอดอย่าไปปาดมะนาวเด้อพี่น้องอย่าเอาไปปาดมะนาวนะคะมันจะทำให้ทู่ความคมของมันจะทู่ลง นะคะถ้าสับมะละกอก็ไปสับมะละกออย่างเดียวตลอดเฉพาะตัวของเขาเลยนะคะอ่าแต่ถ้าจะเอามีด ส่วนที่เอาไปไว้นะคะปาดมะนาวปาดมะเขือเทศนะคะก็อีก ตัวหนึ่งเนาะอาจจะตัวเล็กลงหน่อยปลายแหลมกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะลูกหนึ่งมะละกอลูกหนึ่งนะคะถ้าตำใส่เส้นไม่เยอะก็ได้สี่ห้าครกอยู่เด้อ่าแต่ถ้าใส่เยอะๆเหมือนยายนุ้ยนี่ลูกหนึ่งได้แค่สามครก อืมอย่างนี้เราก็มาทำอย่างนี้ อ่า มาทำอย่างนี้ค่ะ อ่าเล็กบ้างใหญ่บ้างเนาะถ้าเล็กอย่างเดียวมันก็จะยุบได้อ่าเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่เส้นสวยมากนะคะเส้นจะสวยอ่าอีกสัก อ่าสิกเนาะนะคะ เคยไปกินส้มตำเนาะ ริมทางข้างนะคะ เขาตำนิดเดียวพวกละสามสิบแต่ว่าอร่อยอร่อยเส้นสองสามเส้นเอง ถ้าส้มตำ เยอะมันไม่แซ่บอ่าก็เทคนิคของเขาไปเนาะเทคนิคของเขาไป เส้นเยอะก็ไม่อร่อยมันต้อง ไม่อิ่มมันตั้งสีแซ่บ ถ้ามันอิ่มนี่มันบ่แซ่บ อ่า นะคะวิธีการเนาะ อ่ะช้าๆอ่ะช้าๆก่อน เออ โอ้โหมีดคมทำง่าย สับง่ายทำง่ายมาก นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้ถ้ามันไม่หมดยายนุ้ยจะใช้วิธีการเอา เอาน้ำขูดมาขูดนี่ค่ะขูดไปเนาะที่ใครดูคลิปเก่าๆแต่นี่ไม่ต้องเอามาเอาที่ขูดมาขูดเลย มันสามารถนี่ค่ะ เอาไปปลายมันขูดมันมันก็จะประหยัดในการสับมะละกอเราด้วยนะคะคนสับ คนสับก็ไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ มือก็ไม่เปื่อยด้วยนี่ค่ะเทคนิคดีๆนำมาฝากกันสำหรับวันนี้เนาะอ่านี่ค่ะ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะอ่ะเส้นจะสวยได้หมดเลยไม่ได้ทิ้งเลย อ่า อ่าถ้าร้านเล็กๆเนาะเราต้องทำเองหมดทุกอย่างเนี่ยค่ะ เราก็ต้องไปอ่าหาวิธีการที่จะทำให้มือเราไม่เปื่อยเร็วที่สุดเนาะเนี่ยรับรองว่าคนที่ขายส้มตำเป็นตำนานนะคะ บางคนเขาจะใส่ถุงมือกันไว้
หิวน้ำ
อ่าเพราะว่ามือเปื่อยเล็บเปื่อยบางคนเขาเปื่อยแล้วแต่เขาใส่ถุงมือกันไม่ให้คนเห็นก็มีค่ะหลายๆร้านที่อยู่บ้านเนาะใส่ถุงมือที่ไหนได้เขาที่เขาใส่ถุงมือน่ะเล็บเข้าไปหมดแล้วค่ะเขาเปื่อยมือเปื่อยเขาใส่ไม่ให้ใครเห็นนะคะสำหรับเราอะไรเลย
โชว์มือโชว์อะไร ทำไมกล้า
นะในการขายเอ้ยทำไมใช้มือใช้อะไรเนี่ยค่ะสะอาดที่สุดอ่าทำไมสะอาดที่สุดมันมองเห็นเลยว่าคนขายอ่ะเล็บยาวไหมมีขี้เล็บไหมเป็นเชื้อโรคเชื้อราไหมนี่ค่ะทำไมนี่ค่ะทำไมถึงต้องใส่บางคนชอบใส่ถุงมือนะคะก็อีกกรณีหนึ่งเนาะแต่สำหรับคนที่สามารถเปิดมือแล้วสะอาดไม่มีแผลไม่มีเล็บไม่เปื่อยนี่ค่ะเล็บไม่ดำแล้วก็ไม่มีแผลไม่มีอะไรนี่ค่ะเนี่ยเนี่ยคือสะอาดจริงเวลาเขาทำเขาสะอาดจริงแต่ใส่ถุงมือไม่รู้เลยว่าสะอาดหรือเปล่าข้างในว่ามือสะอาดหรือเปล่าแต่ก็ยังดีก็ยังกันเชื้อโรคไว้เนาะกันเชื้อโรคไว้ อ้าวพูดมาประเด็นนี้เดี๋ยวจะว่าดีนะยุ้ยพูดอยู่คนเดียวใช่ไหมคลิปทำอยู่คนเดียว
เดี๋ยวจะเถียงกัน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วพูดทำอยู่คนเดียวไม่มีใครมาเถียงอ๋อมึงจะพูดอะไรไปมึงพูดไป <laughs> เดี๋ยวถ้ามึง
หิวน้ำอ่ะ
เปิดคอมเมนต์เมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่นะมึงโดนถล่มแน่ยายนุ้ย <laughs> ใช่ไหมคะพี่น้องโอ้ยขนาดนั้นเลยบอเนาะ ขนาดนั้นเลยบออ่ะอ่ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะมาฝากกันเนาะอ่ะเล็กบ้างใหญ่บ้างค่ะอ่ะเดี๋ยว อ่ะ หิวน้ำละตัวเล็กหิวน้ำละแตงกี้หิวน้ำนี่ค่ะ ค่ะ นะคะเนาะเส้นสวยๆค่ะเส้นสวยๆ อ่านำมาฝากพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยลาไปก่อนเด้อมีข้อสงสัยอะไรก็คงได้ได้แต่สงสัยอ่ะเนาะถามคอมเมนต์หาไม่ได้เนาะอ่ะ นี่ค่ะยายนุ้ยก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะกดชอบกดแชร์ให้ให้ยายนุ้ยหน่อยเด้อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะให้นะคะส้มตำร้อยสูตรเนาะอย่าลืม subscribe ให้ยายนุ้ยหน่อยเด้อสับประกอบให้ยายนุ้ยก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะไว้ลูกสวัสดีค่ะหน่อยค่ะสวัสดีค่ะแตงจริงมาสวัสดีค่ะหน่อยแตงโมมาเร็ว